สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ขอส่งต่อพันธุกรรมดีๆนะครับ เป็นวัวเลี้ยงนะฮะเป็นวัวลอยเลี้ยงครับผม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย18 ตัวครับนะฮะ18 ตัวมีทั้ง บีฟมาสเตอร์มีทั้งบรามันแล้วก็ชาโลเล่นะครับ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อ ช่องทางการติดต่อนะครับ ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับ เอาละครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอแจ้งราคาก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้ท่าน ได้เสียเวลารอฟังราคาช่วงท้ายคลิปนะครับ ตามสไตล์ของพูดจาภาษาวัวเนี่ยคือบอกราคาก่อนเลยนะฮะบอกราคาก่อนเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย18 ตัวนี้นะครับ มีเพศผู้ 4 ตัวแล้วก็เพศเมียเนี่ย 14 ตัวนะครับ เพศเมีย14 ตัว แบ่งเป็นวัวกินนมนะครับวัวที่กำลังกินนมอยู่เนี่ยแค่2ตัว นะครับแล้วก็ วัวตะกอเนี่ยที่หย่านมไปแล้วเนี่ย2ตัวนะครับแล้วก็มี วัวเพศเมียที่หย่านมไปแล้วอีก2ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวผู้ อายุ1ปีเป็นบีฟมาสเตอร์เลือดร้อย1ตัวนะครับ ที่เหลือคือเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์หมดเลยนะฮะมีบรามัน6ตัวนะครับบรามันเนี่ยแบ่งเป็นพันธุ์แท้4ตัวแล้วก็ F2 F3 อีก2ตัวนะครับเนี่ยนะฮะที่เห็นเทาๆขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆหย่านมไปแล้วนะครับวันนี้ ปล่อยออกมาถ่ายคลิปก็ ดูดๆไปอย่างนั้นฮะแม่น้ำนมไม่น่าจะมีแล้วนะครับนี่ก็เป็นพันธุ์แท้นะครับ นะพันธุ์แท้เลือดร้อยครับผมตัวลูกเนี่ยก็ยังไม่ตีเบอร์นะครับตัวลูกยังไม่ตีเบอร์ส่วนคู่นี้เป็น F2 กับ F3 นะครับ นี่ก็เป็นชุด รุ่นที่หย่านมไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์แท้ เลือดร้อยครับตัวนี้ลูก437นะครับ Investment อายุประมาณ7เดือนนะครับส่วนตัวนี้ C2 Beef Master ครับผม นะแล้วก็นี่คือลูกที่เกิดจากแม่บาเล่นะครับ Beef Master นี่คือลูกเจ้ากาโตะนะครับลูกเจ้ากาโตะอ้าวลืมบอกราคานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ18ตัวก็คือ 800,000 บาทนะครับนะฮะราคา 800,000 บาท 18 ตัวถัวเฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละประมาณ 40,000 นิดๆนะครับตัวนี้เป็น Beefmaster เลือดร้อยพันธุ์แท้นะครับอายุประมาณ 1 ปีส่วนคู่นี้ก็เป็น Beef C1 C2 นะครับแม่เป็น C1 ลูกเป็น C2 นะครับเพศเมียนะฮะ นั่นนะครับนี่ครับ บีฟดำตัวนี้เกิดจากแม่แบงกัสแล้วก็พ่อเป็นไบเดนนะครับ พ่อเป็นเจ้าไบเดนนั่นเองนะครับผม นี่ครับดูครับ คือพันธุกรรมแบบนี้เนี่ยจะขายราคาเนื้อเนี่ยเป็นไปได้ยากครับนะฮะแต่ก็เข้าใจแล้วครับว่า พันธุกรรมแบบนี้ราคาเลี้ยงแบบนี้เนี่ยก็น่าจะไปยากเหมือนกันนะครับแต่ก็ ลองดูครับผมนะฮะเผื่อว่าจะมีท่านใดนะครับตามหาหรือว่าอยากได้ไปเลี้ยงต่อยอดทางพันธุกรรมเนี่ยวันนี้ส่งต่อนะครับยกทั้งหมดเลยนะฮะ18 ตัว 800,000 บาทครับนะฮะ18 ตัว 800,000 บาทดูครับผม คือในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของความสวยงามเนี่ย ไม่มีที่ตินะครับสวยทุกตัวครับผมนะฮะสวยทุกตัว นี่ครับ ตัวนี้เป็น F2 นะครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้นะฮะลูกของ แม่บาเล่แล้วก็พ่อเนี่ยเป็นบีฟเลือดร้อยนะครับพ่อเป็นบีฟเลือดร้อยส่วนตัวนี้ก็ C2 Beefmaster ครับผม ลูกของ บับบ้าพาวเวอร์824นะครับอ่ะทีนี้มาดูแม่บล็อก C1 แดงๆบ้างนะครับนี่ ตัวนี้มีลูกมาแล้ว1ตัวนะครับ ลำตัวยาวนะครับเส้นหลังเนี่ยตรงเม็ดสีแดงเข้มเลยตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ถัดไปก็จะเป็นชาโลเล่ไซส์ใหญ่1ตัวนะครับตัวนี้ 700-800 โลสบายๆเลยครับนะฮะ 700-800 โลสบายๆเลยตัวนี้ นะครับ ถัดจากตัวนี้ก็เป็น Beefmaster C1 เหมือนกันเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็น C1 นะครับดูครับผมตัวนี้ใหญ่มากนะฮะใหญ่พอๆกับชาโลเล่ตัวเมื่อสักครู่เลย เนี่ยฮะ มาดู ตัวนี้ก็ C1 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ C1 นะครับถัดไปก็จะเป็น Beefmaster เลือดร้อยนะครับตัวนี้ลูกบับบ้า507นะฮะได้รางวัล Reserve Grand Champion มาเลย ตัวนี้ครับ นี่ถัดไปก็จะเป็น <coughs> Beefmaster C1 นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับเป็นวัวสาวนะครับ เป็นวัวสาวครับผมโอ้โหแต่ละตัว ถือได้ว่าสุดยอดจริงๆครับนะฮะสุดยอดจริงๆก็ส่งต่อพันธุกรรมครับโดยเฉพาะตัวนี้ฮะ อายุ7เดือนครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ภาพรวมๆก็จะแบบนี้ฮะ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งครับผมนะครับ อ่ะดูน้องน้ำฝน C2 ก่อนนี่ C2 นะครับ ทำประกวดได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะหย่านมมีซูบนิดนึงครับ ปกติถ้าอยู่กับแม่นี่หนากว่านี้นะครับนะฮะหนากว่านี้ นี่แหละครับรวมๆแล้วก็18ตัวอย่างที่บอกนะครับผม มีบีฟพันแท้2ตัวนะครับมีบาร์มันพันแท้4ตัว ชาโลเล่2ตัวนะครับ แล้วก็ บีฟมาเตอร์ C1 C2 นะครับแล้วก็บาร์มัน F1 F2 F3 นะครับ ราคาย้ายบ้านนะครับผม 800,000 บาทโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ